โอเคก็ขอสวัสดีหนึ่งครั้งเข้าสู่รายการสิ่งที่ผมเป็นชื่อว่า Storage Hunter อีกหนึ่งครั้งทุกคนหลังจากคอมเมนต์ที่ผมนั่งไล่อ่านมาเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกๆคนเนี่ยมันจะเทใจให้กับการอ่าปืนซ่อมของใช่ไหมเออแต่ว่ามันด้านไม่มีคนเลือกที่จะเป็นไอ้นี่เลยนะคุณไม่มีคนเลือกที่จะแบบเอาพวกการ <laughs> ไอ้พวกแบบการเครื่องสแกนเพราะว่าเขาบอกเครื่องสแกนเนี่ยเราสแกนเราสแกนเสียเงินได้นะครับส่วนเรื่องรถเนี่ยรถมันแพงเกินไปเอาเครื่องซ่อมราคาจะได้ดีขึ้นอีกโอเคผมรับทราบทุกคนเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ย กระตังเรามันไม่พอนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอาจจะแอบเอาตังค์สักเล็กๆน้อยๆนะฮะไปอัพพนักงานก่อนเพราะว่ามันอยู่ในใจผมมานานมากแล้วผมอยากอัพพนักงานเพิ่มขึ้นอ่ะจากห้าสิบเปอร์มันจะกลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ยมันดูเยอะนะมันดูแบบเยอะอ่ะเออ ใช่คุณฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราเอาอันนี้นะครับไปเข้าร้านกันก่อนเออในวันนี้เนาะ ส่วนของยูนง unique เนี่ยก็วางวันนี้ก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวไปประมูลอะไรบ้างยังไม่ได้เช็คเลยเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ อ่ะประมูลวันนี้เป็นหุ้ยเวลสี่ว่ะแปดโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับมีเวลสองแล้วเวลสามอีก ที่นี่เลยเหรอที่นี่หมดเลยเหรอไม่ต้องไปไหนกันแล้วปะอยู่ตรงนี้เลยปะ แล้วเผื่อเราได้ของราคาแพงๆมาเราอัปเกรดของซ่อมระดับสูงสุดแล้วเราก็เปิดตู้ทำของซ่อมแพงสุด เราก็จะรวยกันส่วนเรื่องกีตาร์ legend ไว้ก่อนนะกีตาร์ legend นี่ไว้ก่อนเลยนะครับผมเออ เออแล้วก็เรื่องรถที่ผมเล็งว่าทำไมถึงแบบมีคอมเมนต์หนึ่งทำให้ผมติดใจว่าผมผมไม่เอารถแน่ๆนะที่ไม่เอารถแน่ๆเพราะมีคนหนึ่งเม้นว่า เรามีท่าพิสดารอยู่เออท่าพิสดารเนี่ยมันเพียงพอเว้ยต่อการใช้รถแค่คันนี้อ้าวโอ้อย่างพูดอย่างนี้ก็ถูกอีกดิเออใช่ปะถูกต้องครับเรามีท่าพิสดารแล้วเราก็ไม่ต้องสนใจอย่างอื่นก็เป็นได้เว้ยของในร้านเต็มว่ะเปิดร้านได้ยังอ่ะจะจะสิบโมงแล้วพี่ เออใช่เนี่ยผมจะเอาตังค์เอาพนักงานนิดหนึ่งนะครับผมนี่เขาบอกว่ามีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มเงินให้กับเรานะครับผมจากแบบการ auto ของพนักงานเนาะ อัพเลยครับยอมพันเดียวเองไม่เป็นไรหรอกทุกคน ขายครับขาย เข้าร้านเลยลูกพี่ เข้าไปเลย มันยังไม่สิบโมงไงเออมันยังไม่เก้าโมงเดี๋ยวขอดูเก้าโมงก่อนว่าเขาจะเปิดอัตโนมัติให้ไหม หุ้ยสี่ร้อยห้าสิบว่ะ อย่างเร็ว เปิดไหมเก้าโมงละ โอเค โอเคเปิดไปเลย แล้วก็ของในร้านจะได้เคลียร์ แล้วก็เอากล่องออกครับกล่องที่ไม่เกี่ยวข้อง นี่ไงเขาเริ่มเขาเริ่มแพ็คของแล้วถ้าเขาเริ่มแพ็คของคือแปลว่าคลังเก็บของจะว่างนะครับ ทำไมมีกล่องสองใบวะ อันนี้ด้วยเอาออก เอาออกระหว่างดีๆนะครับเดี๋ยวมันจมดินอีกซวยอีก โอเค ที่เหลือก็ใส่ไปเรียบร้อยนะครับไปไปประมูลกันประมูลเจ้าแรกเวลสี่เลยนะครับมาดูกันว่าเวลสี่เนี่ยมันจะได้ของ legend อะไรสักเพิ่มหรือเปล่าอีกสักชิ้นหนึ่งเนาะเอออยากรู้ราคากีตาร์ legend มากเลยแต่เดี๋ยวค่อยแวะไปแล้วกันนะครับ เราแวะมาร้านนี้ก่อนดูซิว่าจะมีอะไรเด็ดๆรอเราอยู่ครับ มาแล้ว เปิดเลยครับ อะไรอ่ะ ของ legend แต่มาดูแบบไม่มีของอะไรไม่ใช่ดิตู้เวลสี่แต่มาดูแบบของธรรมดามากเลยอ่ะไม่ของดีจริงปะเนี่ย อ่ะอ่ะเราประมูลดูก่อนครับสตาร์ทเท่าไหร่ สตาร์ทที่ห้าร้อย หกร้อยไป ตู้ระดับสี่ต้องมีอะไรดีๆในตู้นั่นหรอวะแปดร้อยครับ เอ้ยเก้าร้อยห้าสิบเก้าแล้ว เฮ้ยพันแล้วว่ะเกิน higher แล้วนะเกิน new higher แล้ว ของเก่าละพันนิดเดียวเองนะพันสองแล้วครับบ้าไปแล้วตู้นี้มีอะไรวะ พันสามเฮ้ยตู้นี้มีอะไรอ่ะทำไมแพงขนาดเนี้ยพันสี่แล้ว เฮ้ยพันเจ็ด what the fuck เดี๋ยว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 ตู้นี้มีอะไรอ่ะ พันแปดสามสิบเก้าครับ เฮ้ยตู้มันมีอะไรอ่ะทำไมตู้แพงขนาดเนี้ย ตู้สี่พันแปดสามเก้าคุณราคาเวอร์มาก ไหนดูซิว่าตู้มีอะไรขอสแกนทีละอย่างเลยแล้วกัน sugar bowl นะผมอ่าถ้วยน้ำตาลครับ ร้อยแปดสิบครับผม มอโต้อะไรวะ motor boat ร้อยแปดสิบสอง อันนี้คือ fishing bait อะไรอะราคาก็ยังงั้นๆอยู่นะถ้าเกิดประมูลมาเกือบ สองพัน แล้วไม่ได้ของดีชัดตีแกอ่าโอเค go silver ครับอันนี้ silver ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ necklace สองร้อยหนึ่งครับผม รองเท้าหนึ่งคู่หกสิบ การ์ดอัลบั้มครับ หนึ่งร้อยอ่ะไม่ไม่ยังไม่จบร้อยสี่เก้าก็ไม่เร็ว กล่องหนึ่งใบเอามาเปิดข้างนอก สแกนกล่องหนึ่งทีเพื่อดูมูลค่ากล่องก่อน ยี่สิบเจ็ด แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะชาชาลิตคืออะไรวะไม่รู้คืออะไรครับ แต่กล่องน่าจะพอใส่ของได้โอเคเอากล่องเอาของใส่กล่องนะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ กล่องทรงสูงอยู่นะครับเอาของเล็กใส่ไว้ก่อน อันนี้ไม่เป็นไรมั้งใส่ของแป๊บเดียวผู้คนอย่าเพิ่งว่าผมเฮ้ยนี่อะไรอ่ะสแกนได้ปะอ๋อไม่ได้ละ โอเค sneaker cardboard อ่ะต่อมาลูกบอลโง่ๆหนึ่งลูกปล่อยแม่ง coffee maker ครับผม เจ็ดสิบเจ็ดครับ หนังสือหนึ่งเล่มครับห้าเหรียญทำไมมันมีของถูกปนอยู่เยอะจังวะของที่นี่ดีจริงไหมเนี่ยโดนต้มมาวะ รูปวาดครับ เก้าสิบสี่ ผมโดนต้มมะเนี่ย pool table ครับโต๊ะพูล และโต๊ะธรรมดา ร้อยเหรียญครับ silver ร้อยสาม ร้อยสี่สิบแปด และ อ่า เขาเรียกอะไรวะตู้ไม้ สแกนไม่ได้ครับ จอคอมครับผมร้อยเก้าสิบหกครับ อ่าตู้อ่าของม่วง แล้วก็กล่องที่เปิดไม่ได้ครับ ที่พังแล้วด้วย อืม โน้ตบุ๊กอันเล็กกระปิ๋วสามเหรียญ ธนูครับ ร้อยเก้า เป็นสองร้อยสิบเก้ามูลค่ารวมตัวนี้สองร้อยอ่าสองพันหกสิบเก้าครับ มูลค่าถูกจัง นึกว่าจะแพงกว่านี้นะถูกมากเลยอะกับกับแบบตู้ราคาสองพันอะผมนึกว่าจะแบบมีของ legend อะไรรอเราอยู่ ไม่มีแฮะ หรือว่ายังไม่ได้สแกนมันไม่ได้สแกนมาเลยแบบดูถูกวะ ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมแล้วผมลืมตัด part แต่มันแป๊บเดียวไม่น่าไปหรอกมั้งไปสแกนอื่นต่อครับผมอ่ะไม่ใช่ไปซื้อของอื่นต่อ อันนี้จะมีเป็น เวลสองครับผมตัวตู้ข้างๆกันเลย ไป ตอนนี้ต้องหวังกีตาร์แล้วมั้งอุ๊ย มีอะไรอยู่ด้วยน่ะ มีศพแล้วก็มีของ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบครับสองร้อยแล้วกันกำลังดี ต่อด้วยสามร้อยสามสิบสี่ครับ และ มีคนต่อเอาไปสามร้อยเก้าสิบกำลังไม่เร็ว สี่ร้อยสิบสี่ครับโอ้ยผมเกือบกดแปดสิบอันแปดสิบเหรียญแพงเลยทีนี้ สี่เก้าสี่ โอ้ยมีต่อสวยมากแปลว่ายังไปต่อ ห้าเจ็ดสี่ครับ จบ อ่ะขอสแกนตู้นี้ด่วน อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องขายทิ้งนะครับ wheelchair ครับ อันนี้ไม่เกี่ยว เมนู skip เท่าไหร่ แปดเหรียญไม่สแกนต่อนะทางนั้นนะ gold bar ครับมีทองแท่งมาหนึ่งอันว่ะ แล้วก็มีโต๊ะ ห้าสิบเจ็ดเหรียญ gas stove อ่าเขาเรียกอะไรนะเตาเตาแก๊สเตาแก๊สแบบเป็นตู้อ่ะอืม floor lamp โคมไฟแบบวางพื้นกล่องที่ยังไม่ได้เปิดอีกแล้ว ของเล่นครับผมสามสิบสี่เหรียญสามสิบห้า ล็อกเก็ตยี่สิบสามเหรียญถูกจังเลยอ่ะ ทำไมที่นี่มันของถูกแปลกๆฮะสามเหรียญ อันนี้โอ figure ซ่อมสองทีร้อยกว่าเหรียญจำได้อันเดิมหน้าตาคุ้นๆ เก้าอี้ สี่สิบสามเหรียญ และ water blower สองร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่ร้อยเหรียญวะ ลูก cannonball ครับผมลูกปืนใหญ่ สิบหกเหรียญ และเก้าอี้ตัวท้ายสี่สิบเหรียญสแกนเรียบร้อยห้าสิบแปดเหรียญครับ หนังสือโง่ๆอีกหนึ่งเล่มเจ็ดเหรียญเก้าร้อยห้า เก้าร้อยหนึ่งทำไมมันถูกจังอะถูกอะไรขนาดนี้สี่โมงถึงจะเปิดอันนี้นะผมอันสุดท้ายตู้เวลสาม โอเคหลังจากนี้จะเป็นการ skip นะครับผมเพื่อเร่งความเร็วในการเอาของใส่ตู้ครับดูครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บจากนี้ก่อนเลย coffee maker นะครับวัดเข้าไปอย่างนี้เลย โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดจะเอาของที่เน้นแค่ขายตรงนี้ไปก่อนไอ้พวกนี้ไม่ควรจะขายอันนี้เดี๋ยวเอาส่งไปร้านที่อื่นนะครับอันนี้กล่อง rare เนี่ยเอาติดไปด้วยแล้วกันเนาะซึ่งไม่รู้ว่าในกล่อง rare นี้มีอะไรซ่อนอยู่นะครับแต่กล่อง rare ไว้วางทีหลังติดต้องวางไปก่อนเลยจะเป็นอันนี้ครับของใหญ่เอาของใหญ่เป็นฐานของใหญ่เป็นฐานได้วางง่ายๆแล้วก็เอานี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคแล้วก็วางไปอย่างนี้ โอเคไม่ตรงเลยสุดยอด เอาหลังลง โอเคสวยงามมาก โอเค very good ครับไปได้ดีไปได้ดีมาได้สวยครับมาได้สวยมาได้สวยโต๊ะไปหนึ่งตัว กูละปวด head โอ้ย ไม่เคยอยู่นิ่งๆให้สบายใจเลยนะเอาจริงๆอ่ะพวกคุณรู้ปะพวกคุณรู้ปะว่าเกมนี้มันไม่เคยอยู่นิ่งๆผมสบายใจสักครั้งอ่ะ คุณก็รู้ว่าเกมนี้มันเป็นยังไงเกมเทพสร้างเออ เกมเทพเกินคนเล่นก็ต้องเทพตามมาดิ แกก็ดิดดิ้นเหลือเกิน ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะไปหลายๆรอบ ผมรำคาญ อันนี้มันใกล้ด้วยครับ เราไม่ต้องเอาอิ่มคุ้มขนาดนี้ก็ได้ เราเอาแค่เล็กๆน้อยๆแล้วไปก็พอนะครับ เพราะอิ่มคุ้มปุ๊บแล้วแม่งโคตรน่ารำคาญเลย เออ แล้วก็ผมเริ่มสังเกตหลายทีแล้ว ถ้าเกิดเราอยู่ในเมืองเนี่ย ของในเมืองจะถูกขายเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยู่ในเมืองเนี่ย ของในเมืองไม่ถูกขายเว้ย เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดเราไปไกลๆอ่ะ มันจะไม่ขายของในเมืองให้เราครับ ฉะนั้นแล้วก็ หลายๆคนที่เป็นเหมือนผมก็ลองดูแล้วกันนะครับ คุณอาจจะต้องอยู่ในเมืองเพื่อขายของนะ ออกนอกเมืองเพื่อขายของอาจจะไม่ได้นะครับ งานนี้ ตามนั้นนะ มันไม่ใช่บั๊กหรอก ผมว่าเขาน่าจะแก้ปัญหาแบบกันกันคนแบบว่าเราไปไกลๆอ่ะ แล้วมันไม่ยอมขายของนอกไอ้เมืองที่เมืองหลักเมืองแรกให้อ่ะ ไม่งั้นก็เหมือนการโกงนิดนึงนะ ถูกไหม อืม เปิดให้เรียบร้อยครับ กล่องพวกนี้ เผื่อจะมีของมูลค่าสูงอยู่ข้างในเนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปรับของจากที่เดิมต่อ แล้วก็เดี๋ยวเราดูประมูลว่าประมูลตู้ที่สามมาหรือยังนะครับ ทำไมของเก็บตู้สี่มันแบบไม่ได้มีของ legend อะไรให้เราเห็นเลยวะ ถ้ามันมีของ legend ให้เห็นสักอันนึงจะดีมากเลยนะ อืม เสียดายว่าไม่มีครับ แต่ไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่มีนะครับผม เราลองขายอย่างอื่นดู ตอนเนี้ยของในของในไอ้นี่เราอะเหลือนะครับ ของในไอ้ช่องวางของในร้านเราอะเหลือ ผมก็เลยต้องเตรียมของไปขายเพิ่มนะครับ จะได้มีของขายเยอะๆ จะได้แบบว่าร้านไม่ว่าง เพราะถ้าร้านว่างมันหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราจะจนนะ ถ้าร้านว่าง อืม ร้านว่างเท่ากับจนนะ ฉะนั้นเราจะอยากอยากให้ร้านว่างครับ เฮ้ย อืม อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ผ้าปิดตา อันนี้เออ อันนี้ ไม่เอาอ่ะ พวกนั้นมันถูกเกินอ่ะ หมิ่นของถูกได้ปะ ขออนุญาตหมิ่นของถูกได้ปะ เฮ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เฮ้ย เมื่อกี้ผมลืมสคริปต์จัดของปะ ขอโทษ <laughs> เออ ไม่เป็นไร ลืมสคริปต์จัดของนิดหน่อยเดี๋ยวไม่เป็นไรเนาะ เออ เรานิดเดียว เพราะมันเร็ว มันเร็วนะ ถือว่ามันเร็ว มันเร็วอย่าว่ากันเถอะ ขอร้อง เออ นิดเดียว นิดเดียว ดูบ้าง ดูบ้าง จะได้แบบคลิปแบบ จะได้แบบมีสีสันนิดนึง โอเค ยัดเข้าไป หมับเข้าให้ โอเค อันนี้ยังไม่เปิด เอากลับเข้าไปนะครับ อันนี้ได้ พร้อมลุย อ่ะ ที่เหลือ ขอดูกระตังหน่อยครับว่าเรามีกระตังเท่าไหร่ตอนนี้ พี่ชาย ผมมีตังเท่าไหร่ หกพัน เฮ้ย คุณ เดี๋ยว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  หกพันแล้ว เอ้ย ถุย หกพันเลย เก้าพัน ถ้าเก้าพันแล้วเราก็ อย่างที่ผมบอกเอาไว้ครับ เราวัด เราทำยังไงทุกคน เราทำยังไงครับ ถ้ามีเก้าพันแล้ว เราจะอัปเกรดอุปกรณ์ซ่อมขึ้นเลเวลสุดท้ายครับ อ้าว ไม่ใช่ มีเวลสี่ด้วย เวลสี่ สองหมื่นห้าทุกคน ไหนลองดูเลย ของไม่เกรดกู๊ดแล้วราคาขึ้นเยอะขนาดไหนครับ อะไรอะทองแท่ง ทองแท่งเกรดกู๊ดเหรอ นี่เลยเกรดกู๊ดครับ อุ้ยราคาขึ้นจากเดิมอีกสี่สิบเหรียญน่ะ ชิ้นเดียวอะราคาเวอร์มากครับ ดูดิ สองเจ็ดเก้าอ่ะ โอ้โห แต่ละชิ้นคือแบบ หกสิบเก้าอย่างนี้ เวอร์มาก ราคาเวอร์มาก เดี๋ยวนะ ขอดูประมูลก่อนลืมยัง ยังมันมาสี่โมงเย็นครับผม แต่ที่อื่นจะไม่ได้เลยนะ เพราะที่นี่สี่โมงเย็นเป็นที่เดียวที่เราจะได้นะครับ โอเค ผมรับได้ ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมขอว้าวกับสิ่งนี้ก่อน ผมว่าเราคืนทุนได้ไวมากนะ ถ้าอย่างนั้นอะเออ จริง เราคืนทุนได้ไวมากเลย เรารีบ store เร็วๆก่อนนะครับ ให้เขาเอาของไป list ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีเวลาในการขายอยู่ ถ้าไม่งั้นเราจะขายช้านะครับ ที่ผมดึงของทุกอย่างมาจากคลังไม่ใช่อะไร คือผมเอามาเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับ นี่ทีนี้ของทุกอย่างก็จะเป็นมูลค่าที่แบบสูงสูงลิ่วเลย เออ แบบสูงลิ่วเลย very good มาก อันนี้อะไรก็ขายขายไปก่อนนะครับ store ให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะขายเหรอ สิบสามเหรียญก็จะขายเหรอ สิบห้าเหรียญก็จะขายจริงเหรอ โอเคขายไปเถอะ ยอม อ่ะ ต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะเอาของ unique พวกนี้นะครับ ไปสแกนกันให้เรียบร้อยก่อน เพราะแล้วก็อีกอย่างที่เราอยากจะรู้คือ เราจะไปดูกีตาร์กันครับ เพราะว่ากีตาร์เนี่ยผมว่ามัน Amazing สุดแล้ว ถ้ากีตาร์เป็นของเกรดแบบ bad bad มาใช่ปะ แล้วเราทำให้เป็นของเกรดกู๊ดแล้วไปขายได้ ผมว่าราคามันจะต้องแบบพุ่งทะยานฟ้าอย่างแน่นอน เออ ผมเชื่อมั่น เราเชื่อมั่นแล้ว โอเค เหมือนเดิมครับ พวกนี้เดี๋ยวเอาต้องไปสแกนก่อนนะครับ ยังไม่ได้สแกน จากของตู้จากของตู้สองพันเลยนะเว้ย มันต้องมีอะไรสักอย่างที่แพงเหรอวะ มันจะแบบตู้สองพันแล้วของไม่แพงนี่มันไม่ถูกต้องใช่ปะเออ อาจจะเป็นโต๊ะไม้สักอะไรเงี้ย ตู้ไม้สักอะไรแบบนี้เนาะ ไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ลืม มันมีทองแท่งอย่างหนึ่งนี่นะ นี่ไง ที่ยังไม่ได้สแกน เอาไปสแกนก่อน ร้าน hobby ร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับสองร้าน ร้านทองแท่งนี่ร้านอะไรวะจำไม่ได้แต่โอเคเดี๋ยวเราไปตามร้านเลยละกันไล่ทีละร้านเลยละกันทุกคนเพราะว่ามีหลายร้านที่เรายังไม่ได้เอาของคืนเลยนะครับแบบว่าเราแค่เอาของไปวางทิ้งไว้แล้วก็ลืมคืนเนาะไป let's go เข้าเมืองใหญ่ใจต้องนิ่งมาถึงแล้วครับเดี๋ยวเราแวะเข้าร้านนี้ก่อนเลยนะครับผมเอาร้านที่ขายพวกอ่าแฟชั่นนะครับแฟชั่นแล้วก็พวกของงาน art เนาะ แวะร้านนี้ก่อนเพราะมันใกล้สุดนะครับผมสังเกตหลายครั้งผมจะเข้ามาร้านนี้ก่อนเพราะมันใกล้นี่แหละซ้ายหรือขวาโอเคตรง สามชิ้นอยู่ที่นี่หมดเลยครับ สแกนให้เรียบร้อยอันนี้พร้อมแล้วเอาออกมา เป็น Gold Badger สามร้อยหกสิบหก จากการอัปเกรดเป็นขั้นกูดครับเป็นไงตึงป่ะ เออตึงป่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปรถดีๆเดี๋ยวมันบิน ที่เหลือก็น่าจะเป็น hobby กับเฟอร์นิเจอร์นะครับเดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อน อ่ะโอเคเฮ้ยผมเจออีกร้านนึงแล้วทุกคนมันมีร้าน pawn shop อีกร้านหนึ่งนี่ไอ้ร้านขายของมือสองอะซ้ายบนครับร้านซ้ายบนเห็นป่ะนี่นี่ตรงนี้ โอ้ยเอาว่ะแปลว่ามีอีกฝั่งเมืองป่ะเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ มีร้านสะเดาะกรด้วยหรือว่าเราควรตั้งบ้านที่นี่ไปเลยวะ <laughs> ไม่ใช่เหรอไม่ได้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 อย่าอย่าเพิ่งนอกใจเอาเมืองฝั่งนู้นก่อนมันนึกปลดเวลสี่ให้เองเองนะเว้ยเอออย่าเพิ่งมาฝั่งนี้อย่าเพิ่งมาโลกฝั่งนี้ไม่ใช่โลกฝั่งนี้คืออะไรวะ แวะครับ อาโต๊ะครับที่นี่มาดูกีตาร์กันดีกว่าครับอันนี้ครับคือตำนานของกีตาร์อะไรอะ Modify Legendary Item เรียบร้อย แปดร้อยสามสิบแปดเหรียญครับกีตาร์หนึ่งตัว โอ้ my god ราคาเวอร์วังอลังการมาก ส่วนอันนี้ตู้นี้คือตู้อะไรวะ อ๋อตู้เฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมต้องไปร้านเฟอร์นิเจอร์ครับ ไปร้านเฟอร์นิเจอร์กัน ป๊าดกีตาร์ตัวละแปดร้อยถ้าไปขายก็กำไรเพิ่มอาจจะตัวละพันทุกคน เวอร์มากทีนี้แหละครับ ผมบอกแล้วว่า legend ชิ้นแรกมันจะนำพามาซึ่งความร่ำรวยของเรานะฮะเราขอยกกีตาร์นี้ให้เป็นตำนานแห่งเมืองของเราไอ เสาไฟที่ก็เช่นกัน ไป แวะไปร้าน ขายเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ มาแล้วครับ แวะหน่อยครับพี่ มีของเก่าเป็นตู้นะครับผม ดูตู้สิเท่าไหร่ เกรด bad เอาไปเลย นี่เลยเกรดกูสี่ร้อยกว่าครับ โอเคทุกอย่างครบถ้วนนะครับผมกลับบ้านกันครับกลับไปประมูลที่สุดท้ายในวันนี้เนาะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปประมูลกันเลยครับ แม่งเอ้ย สี่โมงถึงหกโมง มันหมดไปแล้วโอ้โห โอ้ยพลาดอะไรกันแบบนี้วะเนี่ย ไอ้ Stagflation ลืมดูเวลาเริ่มเวลาปิดปกติมันจะชอบปิดแบบ เออสี่ทุ่มห้าทุ่มแม่งปิดหกโมงเปิดสี่โมงปิดหกโมงมันมีของอะไรอยู่ข้างในปิดเร็วขนาดนั้นวะผิดกฎหมายปะเนี่ยฮัลโหลงั้นขอสาปแจ้งไอ้คนที่ซื้อไปว่าแกต้องได้ของผิดกฎหมายไปเจ้อ เสียใจว่ะมาประมูลเวลหนึ่งก็ได้แม่งเศร้าเลยว่ะโหแล้วของคือแบบกระจีมาก ปิดไวๆได้ไหมปิดประมูลไวๆได้ไหมเออจะกลับไปขายของแล้วเศร้าว่ะ เสียใจอ่ะเอาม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 าร้อยสี่สิบก็ร้อยสี่สิบมา เร็วๆ ร้อยเจ็ดสองครับ ไม่ต้องมาเย่สองร้อยแล้ว เร็วๆเหอะจะไปเท่าไหร่ก็เอาเหอะตอนเนี้ย สองเจ็ดสี่สองเจ็ดสอง เออ จบ โอเค ขั้นแรกสุดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเอาของเข้ารถเลยนะครับแต่ว่าผมจะเอาของพวกนี้ วางออกมาข้างนอกก่อนนะครับระวังหาย อย่าหายนะลูกห้ามหายเด็ดขาด เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวจะมีของที่เป็นเศษๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าราคามันได้ไหมถ้าราคามันไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเอามันไปขายกับ กับที่เนี่ยเมืองนี้เลยนะครับผมเฮ้ยร้อยเหรียญนี่ก็ไม่แย่นะเว้ย ไอเนี่ย ร้อยร้อยยี่สิบเหรียญเนี่ยไม่แย่นะครับเอาไปขายเมืองเราดีกว่า ตู้น้ำเท่าไหร่ อุ้ยร้อยสิบห้าเหรียญมันก็ไม่แย่เหมือนกันว่ะ เก้าอี้เด็กครับ ต้อมหลายทีนะเนี่ยอันเนี้ย หกสิบเอ็ดเหรียญมันก็ไม่แย่ว่ะมันมีทุกมันไม่แย่ทุกอย่างเลยเนี่ยกระเป๋า โอเคพวกนี้เอาไปขายเมืองนี้แล้วกัน หกไม่เกินไม่ถึงร้อย อ่ะเปลี่ยนมาตรฐานนะถ้าไม่ถึงร้อย อันไหนไม่ถึงร้อยเอาไปเข้าเมืองนี้หมดเลยนะครับ แต่ว่าจะทำการสแกนหลายรอบนิดนึงเพราะว่ามันจะได้เป็นของเกรดดีนะครับจะได้มีราคา ปืนครับ ยี่สิบสองครับสองทีสามสิบครับ สี่สิบสี่ครับและห้าสิบสองครับ ประเด็นคือมันสแกนหลายทีอ่ะมันไม่มีสแกนจืดเดียวจบหรอวะ ห้าสิบแปด ราคาไม่แย่นะนี่ ทีวีครับซ่อมให้เรียบร้อยเพราะยิ่งซ่อมราคายิ่งเพิ่มนะแปดสิบแปด แปดสิบแปดถือว่าขายนะครับหมวกครับหมวกทหาร ยี่สิบสามครับ สามสิบสามและสามสิบแปดเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ผมไม่ได้สคริปต์เนี่ยเออช่างมันเถอะ แปดสิบสี่ครับ ร้อยครับ ถ้าหนึ่งร้อยเอากลับ กล่องโง่ๆหนึ่งใบ เอากลับไปด้วยกัน ไป ไปขายร้านนะครับของพวกนี้เราจะถือว่าเพิ่มเวลเมืองส่วนของที่เหลือก็เอาไว้ขาย มันขายตอนเช้าได้มันใช้เวลาในการสแกนทั้งคืนได้นะครับหรือไม่ก็ต้องจัดร้านเอง แต่จัดร้านเองราคาเราแบบราคาเราเพี้ยนอะผมอยากเขาจัดร้านให้เรามากกว่านะครับ มา เอาอันนี้มาขายกล่อง เอากล่องนี้มาขายกล่อง ขายกล่องวะ วันนี้จะขายกล่อง ขายกล่องแปลว่าขายตรงนี้เลยนะ เออ หรือจะได้อัพเวลเมืองนะ อ่ะ ว่าขายให้กล่องเลย อ่า สิบสามเหรียญ รวมๆแล้วก็ได้เกือบ สามร้อย สี่ร้อย อยู่เหมือนกัน ก็ถือว่าได้ค่าประมูลคืนนะครับ ค่าเสียเวลา ได้ค่าเสียเวลานิดนึง กับค่าน้ำมันที่มานี่ ก็ไม่เลวนะ แต่สำคัญเลยคือเพิ่ม เพิ่มแต้มเมือง อันนี้สำคัญกว่า ถ้าแต้มเมืองถือว่าสิบห้าเนี่ย ผมว่าน่าจะเริ่มซื้อร้านได้แล้วนะครับ หรือเท่าไหร่ต้องเท่าไหร่วะ ผมไม่รู้อะ ต้องเปิดดูอะ อ่ะ ดูปะ ดูไหม ดูนะ เอ้า เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้มันเจ็ดเหรอ อะไรอะแปลว่ามันฝั่งคนละฝั่งกันเหรอ เวสแบ็กกับฝั่งเมื่อกี้ร้านที่เราไปขายมันคนละที่กันเหรอวะ อีกอันนึงมันสิบสองอะ มันคนละฝั่งกันฝั่งเมืองกันนี่หว่า แปลว่าฝั่งนี้มันของฝั่งจังยาร์ดเว้ย ฝั่งนี้มันฝั่งเวสเอ็กซ์ แปลว่าคนละที่กันนะเนี่ย โอ้ my god มันมีสามที่แต่แรกแล้วนี่หว่า เราไม่เคยสังเกตไง นี่แหละคนไม่ค่อยสังเกตขอโทษนะ อืม โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขอของยัดเข้าก่อนนะครับ เพราะว่าต้องจัดกลับบ้านนะครับ ไปเป็นการ skip เนาะ ไปมา skip กันดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตรงนี้เยอะนะครับ skip ให้เรียบร้อย สำคัญเลยกีตาร์นี้นะครับ ห้ามทำตก ห้ามทำหาย รักษายิ่งชีพ แม้ชีพตายมาลายวิ่งก็อย่าทิ้งมัน เรียบร้อยทุกอย่างน่าจะครบแล้ว ไม่น่าลืมอะไร เช็คก่อนอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ ไม่มีอะไรนะ ไม่ได้ทิ้งอะไรที่นี่ไหมโอเคครับ ไป มุ่งหน้ากลับเมืองของเรากันครับทุกคน ทีนี้ก็หมดแล้วสำหรับวันนี้เนาะ วันนี้ก็ได้กีตาร์ legend มาหนึ่งตัว ซึ่งเอาไปประมูลขายกัน ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ กลับมาร้านมีตังค์อยู่ในร้านประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ก็พอมีกินมีใช้อยู่ ซึ่งไอคนนี้มันซื้ออะไรเพิ่มไป เฮ้ย ได้อยู่ว่ะ เอาเอาเรียกเรียกลูกค้าเรียกลูกค้า คาถามหานิยม เรียกลูกค้าเข้าร้าน มับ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 มามีคนเข้าอยู่ครับ very good แต่ว่าพนักงานเราไม่เติมของให้นะครับ ปัญหาเลยอยู่ตรงนี้นะครับ พนักงานไม่ยอมเติมของให้หรือมันเติมแล้ววะ กีตาร์ขึ้นไปยัง กีตาร์ไม่ขึ้นสต็อกอะเขาไม่เติมของให้อะแล้วก็จักรยานเนี่ย เมื่อไหร่จะมีคนเอาไหมนี่ทีวะ เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่ เฮ้ย แต่ได้ตังค์เรื่อยๆครับ ถือว่าเก็บตังค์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  มีปะเออ มีคนมาเพิ่ม very good very good เทคนิคนี้ใช้ได้อยู่ครับ ยังไม่เสีย ยังไม่เสีย ซื้อเลย ซื้อเลย สองร้อยกว่าครับ ไปอีก ไปอีก คนต่อไปต้องเข้าร้าน เหมือนเออจงเข้าร้าน ถ้ายังไม่เที่ยงคืนเหมือนทำได้จริงนะเนี่ย เยี่ยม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  ใช่ครับ เหมือนร้านปิดจริงๆประมาณเที่ยงคืนครับ ร้อยเดียวเองวะ เสียดายตรงหลังหลังหลังเนี่ย หลังเวลาปิดร้านอะไอ้ลูกจ้างเราไม่ยอม list ไม่ยอม list รายการของให้นะครับ อันนี้แย่มาก แปดสิบเอ็ด ดีเหมือนกันนะถือว่าระบายของเป็นการระบายของที่ถูกต้อง หรือเขา list วะ เขา list บางอย่างเว้ยเอ้ยไม่ไม่เขา list ทุกอย่างครับแต่ว่าไม่มีของใหญ่แล้วมีนี่ไม่มีบ้าอะไรวะ ตั้งเองแม่งเลยสองร้อยสี่สิบ ไม่ยอม list ใช่ไหมแกไม่ยอม list ให้ใช่ไหม กีตาร์แปดร้อย แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกพันหก พันเจ็ดแล้วกัน นี่เลยขายกีตาร์ เผื่อออกเลย โต๊ะครับแปดร้อย สี่ร้อยแปดสิบแปดร้อยแปดสิบ แปดร้อยแปดสิบสาม ไปเปิดร้าน ซื้อกีตาร์ฉันที ซื้อมาซื้อกีตาร์ฉันที มาซื้อกีตาร์ฉันสักทีโอ้โหมันเลี้ยวไปแล้วอะไปไหนอะ เลี้ยวไปไหน ดูจอทีวีจอคอมแน่เลย สนใจสินค้าไอทีเหรอครับ เรียบร้อย ต่อเนื่องครับต่อเนื่องต่อเนื่อง ต่อเนื่องไปเลยครับต่อเนื่องไปเลย เข้าร้านเรื่อยๆครับยังไม่เที่ยงคืนครับเอาอีกเอาอีกครับ ซื้ออะไรซื้ออะไรสองร้อยเจ็ดสิบครับเยี่ยมโอ้โหคุณ ไม่รวยตอนนี้เรียกกูรวยตอนไหนวะ ออกยังออกยังไปนะ โอเคเข้าร้านต่อสวย แล้วเราก็ออกเดินไปดูครับ พันเจ็ดแล้วเอาเอาโทษทีบังเหรอ ซื้อไปเลยผมไม่ต่อ ต่อก็ต่อใครต่อก็ต่อไปผมไม่ต่อ พนักงานเพิ่มอีกพันห้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ hanger เลยนะ โอเคซื้อของแพงไปสวยยอดสวยยอดเลยลูกพี่อะผมมีสามพันลูกพี่ตอนเนี้ย เดี๋ยวนะผมจ่ายหนี้ครบยังนะ เฮ้ยยังไม่ได้จ่ายหนี้เลยเหรอจ่ายเลยปะสองพัน จ่ายเลยครับ โอเคไม่เป็นหนี้แล้วการไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะครับเออ ซื้ออะไรไปอ่ะ พี่ชายซื้ออะไรไปอ่ะพี่ชายมองของแล้วพี่ชายซื้ออะไรไปอ่ะ ไม่มีใครสนใจกีตาร์เลยอ่ะเขาเดินเลี้ยวอ่ะ เดินเลี้ยวไปไหนอ่ะ ซื้อตู้ครับโอเค ร้านจะไม่ปิดนะครับตอนนี้ยังได้อยู่ยังไปได้อยู่ ยังไปอย่างต่อเนื่องครับ มามามา กีตาร์หันมามองกีตาร์หน่อยไม่มองเลยครับ เลี้ยวเลี้ยวหาอะไรเลี้ยวไปหาอะไรอ่ะ เขาหยิบอะไรไปอ่ะ ไม่เห็นราคาด้วยเมื่อกี้ ไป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 เอาให้หมดร้านนะให้หมดร้าน ว่างว่ะ ทำไงดีวะ ต้องมานั่งคอยกดกดเข้าเข้าออกมันมีของจมพื้นที่แถวนี้ไหมไม่มี อุ้ยเขาซื้ออะไรไปอะ อะไรไม่รู้แต่ได้ตังค์ พันกว่า สองพันเจ็ดครับอ๋อสุดยอด เห็นเงินเนี่ยมันหอมมากกลิ่นเงินหอมสุดๆซื้อกีตาร์เลยเปล่า ของมันเหลือแต่ของแพงๆแล้วอะไรอ่ะ มันอะไรอะไรอยู่ตรงนั้นอะ ยี่สิบสามเหรียญโอ้โหทุเรศมากของที่ผมไม่ได้ไปขายแน่เลยแม่งเอ้ยอยู่ในร้านแล้วมันเห็นแล้วขัดใจว่ะมันเสียลูกค้าไหมเนี่ย เที่ยงคืนแล้วครับมีเพิ่มไหม เที่ยงคืนน่าจะรีดลูกค้าไม่ได้แล้วครับเที่ยงคืนนี่คือสุดแล้วสุดกราฟแล้ว ใช่ไหม ใช่ครับเที่ยงคืนคือสุดกราฟแล้วครับไม่มีโอกาสมากกว่านี้แล้วว้าเสียดายอ่ะ เดี๋ยวนะนี่กล่องอะไรอ่ะกล่องเปิดแล้วเหรอยัง เสียดายจังเลยทุกคน เดี๋ยวขอดูเวลาคลิปนี้รวมๆก่อนนะครับว่ากี่นาทีละ ตอนแรกว่าคลิปนี้จะให้สองคลิปสองวันนะครับแต่ผมดูทรงแล้วไม่น่าทันจริงๆนะทุกคนท่านั้นแล้วหนึ่งคลิปหนึ่งวันเหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะเร่งลงคลิปเพิ่มเติมให้ละกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามในครั้งหน้าสำหรับผมนายปริทัศน์อยู่กับผมนะแล้วก็ฝากดูกันไปยาวๆด้วยละกันนะครับผมดีใจมากๆที่ชอบคลิปแบบนี้กันนะครับอย่างไรขอบคุณทุกคนมากๆเลยอย่าลืมที่กด follow กันไว้ด้วยละกันนะเผื่อใครไม่เคยกด follow นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้บ๊ายบายครับอยากให้ทำอะไรต่ออยากให้เปลี่ยนของอะไรหรืออยากให้เล่นแบบไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสิริรายได้รวมในวันนี้หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบครับแต่ว่า ติดกำไรติดลบเพราะว่าเราอัปเกรดของอัปเกรดอุปกรณ์เยอะมากนะครับ แต่ว่าคุ้มแต่ว่าคุ้มมาก อยากเล่นต่อเลยอ่ะเดี๋ยวรีบมาไวๆแล้วกันในคลิป part หน้าอาจจะลงห่างกันประมาณสัก ห้าหก ชั่วโมงหรือไม่ก็เร็วกว่านั้นนะผมหวังว่าจะติดตามรับชมกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย